สวัสดีครับ วันนี้หมอจะมาบอกว่าใครบ้างนะที่ไม่ควรจะเลือกการคุมกำเนิด โดยใช้ยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนะครับ แผ่นแปะฮอร์โมนรวม ห่วงคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมนะครับ ได้แก่ให้คิดภาพตามนะครับ ไล่ตั้งแต่มาจากหัวเลยนะฮะ มีประวัติที่เคยเป็นไมเกรนเนาะแล้วก็แบบมีออร่าเห็นแสงวูบวาบนี่ไม่ควรนะครับ กลุ่มที่ 2 คือเป็น stroke เคยมีเส้นเลือดแตกในสมอง เส้นเลือดตีบในสมองเนี่ยไม่ควรย้ายลงมาหน่อยนะฮะบริเวณหัวใจถ้ามีปัญหาเรื่องของหัวใจนะเคยหัวใจขาดเลือด ลิ้นหัวใจที่ผิดปกติ กลุ่มนี้ไม่ควรมาอีกครับ คนที่เป็นมะเร็งเต้านมอยู่ กลุ่มนี้ก็ไม่ควรเหมือนกัน มาครับบริเวณตับใครที่เป็นโรคตับนะเช่น ตับแข็งนะ cirrhosis นะครับหรือว่าเป็นก้อนมะเร็งที่ตับเนี่ยพวก hepatoma กลุ่มนี้ไม่ควรใช้นะครับมาถึงบริเวณขาบ้าง ถ้าใครมีลิ่มเลือดอุดตันนะครับบริเวณที่ขาบริเวณที่ปอดกลุ่มนี้ไม่ควร และสุดท้ายนะโรคที่แบบเป็นทั้งตัวนะครับคือโรคเบาหวานนั่นเองนะครับบวกกับโรคความดันโลหิตสูง กลุ่มนี้ก็ไม่ควรเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเลือกการคุมกำเนิดดูซิว่าเรามีความเสี่ยงเหล่านี้หรือเปล่า ถ้ามีไม่ควรใช้ยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนรวมครับให้ไปใช้วิธีอื่นแทน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ